สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ GISELLE จาก aespa กันนะครับในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากับ GISELLE นะครับหลังจากที่ขึ้นแสดงนะครับที่งานโชว์เคส Sync in LA ของ aespa นั่นเองในวันนี้นะครับในงานเนี่ยก็มีแฟนๆจำนวนมากเลย เข้าไปร่วมงานให้กำลังใจกับสาวๆ aespa กันนะครับแล้วก็มีการแสดงบนเวทีด้วย เพื่อแสดงในงานให้ทุกคนนั้นได้เห็นนะครับว่า aespa นั้นเนี่ยเตรียมเพลงอะไรมาบ้าง มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างนะครับแล้วก็มีช่วงที่สาวๆเนี่ยจะได้มีการพูดคุยกับแฟนๆในฮอลล์รวมไปถึงได้มีการเล่นเกมหรือว่าเล่นกันบนเวทีด้วยนะครับซึ่งในช็อตเหล่านี้เองเนี่ยก็มีการเต้นของ GISELLE นะครับที่ GISELLE นั้นได้มีการเต้นท่าคล้ายๆกันกับท่าเต้นของอินเดียนะครับซึ่งในช็อตนี้เองก็มีแฟนๆบางส่วนเนี่ยแคปวิดีโอไปนะครับแล้วก็นำไปลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างในตอนนี้นะครับใน Twitter เนี่ยก็กำลังมีคนพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจกันอยู่ รวมไปถึงมีชาวเน็ตนะครับในพันทิปของประเทศไทยเนี่ยได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ และก็นำมาสร้างกระทู้นะครับให้แฟนๆเนี่ยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันด้วย และที่สำคัญนะครับในตอนนี้เนี่ยใน TikTok ก็เริ่มมีคนนำคลิปวิดีโอนี้ของ GISELLE ไปลงกันแล้ว โดยในต้น Twitter นะครับที่ได้นำคลิปวิดีโอนี้ของ GISELLE มาลงเนี่ยก็มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้เป็นประมาณว่าการเต้นเยาะเย้ยวัฒนธรรมของ GISELLE ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เองนะครับมีความยาวเพียงแค่ไม่ถึง สาม วินาทีเท่านั้น GISELLE นะครับก็ได้ทำท่าเต้นที่มีความคล้ายกันกับท่าเต้นของอินเดีย โดยการยกมือขึ้นมานะครับทำมือเหมือนรูปโอเคเนี่ยขึ้นมาสองข้าง แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งมาพาดตรงหัวเข่านะครับแล้วก็พร้อมกับโยกหัวนะครับมีความคล้ายกันกับท่าเต้นของอินเดีย และหลังจากที่เต้นจบนะครับ GISELLE ก็มีการหัวเราะออกมาหน่อยนึง ซึ่งในช็อตนี้เองนะครับแฟนๆหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยอาจจะมีเกิดความไม่พอใจในจุดจุดนี้ คิดว่า GISELLE นั้นเนี่ยได้มีการเยาะเย้ยหรือว่าตลกกับท่าเต้นของทางประเทศอินเดีย แล้วก็ได้นำเอาเรื่องราวนี้นะครับมาเผยแพร่ต่อในทวิตเตอร์นั่นเอง หลังจากที่มีคลิปวิดีโอเหล่านี้ออกมานะครับก็มีแฟนๆจำนวนไม่น้อยเลย รวมไปถึงชาวเน็ตแล้วก็แฟนอินเตอร์นะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้ดูไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไร ว่า GISELLE นั้นเธอก็ทำไปโดยที่เธอนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก และการหัวเราะของ GISELLE นั้นก็ดูเหมือนว่าพวกเธอจะหัวเราะกันกับแฟนคลับมากกว่า ไม่ได้หัวเราะให้กับท่าเต้น หรือว่ามีการเยาะเย้ยท่าเต้นเลย บางคนนะครับก็บอกว่า GISELLE นั้นเนี่ยได้มีการออกสเต็ปแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เธอไม่ได้เต้นแบบจริงจังพร้อมกับหัวเราะไปด้วย แล้วก็ดูเยาะเย้ย ซึ่งจากที่ฉันดูคลิป ฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่า GISELLE กำลังเยาะเย้ยวัฒนธรรมเลยแม้แต่น้อย รวมไปถึงในเว็บบอร์ดของทางประเทศไทยนะครับนั่นก็คือพันทิปนั่นเองที่เป็นเว็บบอร์ดชื่อดังของไทยเนี่ยก็มีชาวเน็ตนะครับนำเรื่องราวนี้มาแชร์ต่อเช่นเดียวกัน และหลังจากที่มีเรื่องราวนี้แชร์ออกไปในเว็บบอร์ดพันทิปนะครับก็มีแฟนคลับของ GISELLE รวมไปถึงชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน บางคนเนี่ยก็ถึงกับไปนำคลิปวิดีโอนะครับที่มีคนทำไว้ใน YouTube เกี่ยวกับท่าเต้นของวง K-pop หลายๆ วงนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันกับท่าเต้นของทางประเทศอินเดียเนี่ยนำมาแปะไว้ด้วย เพื่อบอกให้กับเจ้าของกระทู้ได้รับทราบนะครับว่าไม่ได้มีเพียงแค่การกระทำนี้ของ GISELLE เท่านั้น แต่ว่ายังมี K-pop อีกหลายวงเลย ที่นำเอาท่าเต้นของอินเดียนั้นมาใช้แล้วก็มาประยุกต์เข้ากันกับท่าเต้นของตัวเองแล้วแล้วก็มาใช้ในการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับซึ่งมันเนี่ยมีเยอะมากๆและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยที่ออกมาบอกกันว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยความจริงเต็มๆแล้วนะครับมันจะเป็นการที่สาวๆ aespa นั้นมาทำ challenge Jingle Challenge กันซึ่งก็ทำอยู่บนเวทีในงาน showcase ที่ แอล เอ นั่นเองสาวๆแต่ละคนนั้นก็จะมาเต้น challenge นี้กันนะครับและในตอนจบเนี่ยดูเหมือนว่าแต่ละคนนั้นก็จะจำท่าเต้นกันไม่ค่อยได้แล้วก็เลยมีการเต้นผิดๆถูกๆและกลายเป็นท่านี้ขึ้นมาและก็ยังมีชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆนะครับที่บอกว่าเรื่องนี้ของ GISELLE นั้นจะกลายเป็นดราม่าหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีใครสามารถบอกได้เพราะว่าในตอนนี้ทางเจ้าของวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็ยังไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้รวมไปถึงยังไม่ได้มีการดราม่าอะไรขนาดนั้นจากทางเจ้าของวัฒนธรรมหากว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ GISELLE นั้นทำผิดจริงๆก็อยากให้เจ้าของวัฒนธรรมนั้นเขาออกมาพูดออกมาบอกให้ GISELLE ขอโทษจะดีกว่าทางที่ดีแฟนอินเตอร์รวมไปถึงพวกเรานั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปต่อว่าอะไร GISELLE เลยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยทางเจ้าของวัฒนธรรมเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าใน TikTok นั้นก็มีคนเริ่มเอาคลิปของ GISELLE ไปลงแล้วแล้วก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่าในสังคม TikTok เนี่ยทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะไหลไปไกลแล้วก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับถ้าหากว่ามีอะไรเนี่ยที่สามารถสร้างให้เกิดความเข้าใจผิดได้เนี่ยก็จะไปกันอย่างรวดเร็วมากๆแต่ว่าในตอนนี้เหล่าแฟนคลับของ aespa นะครับก็กำลังออกมาพูดถึงแล้วก็ปกป้อง GISELLE กันอยู่แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเรื่องราวนี้ยังไม่ได้เป็นประเด็นดราม่าที่ใหญ่โตอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ aespa นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างที่มีกระทู้นี้ตั้งขึ้นมาในเว็บบอร์ดของทางประเทศไทยอย่างกระทู้พันทิปรวมไปถึงมีคนพูดถึง GISELLE ใน Twitter นะครับว่า GISELLE นั้นได้มีการเยาะเย้ยวัฒนธรรมของทางอินเดียโดยการเต้นท่านี้ในการ showcase ที่ แอล เอ เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยแต่เราก็ขอให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ